สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันศุกร์ที่ 24 มกราคม 2568 ครับวันนี้มีทั้งหมด 8 คู่มาจากหลายลีกเลยนะครับไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับคู่แรกครับในรายการบุนเดสลีกาวอฟบวกพบกับโฮสไตคิวในเวลา 2:30 วอฟบวกนั้นผลงานดูดีกว่าเยอะครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับโฮสไตคิวที่ยังไม่ชนะใครในเกมเยือนเลยมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลผมว่างานหยาบสำหรับทีมเยือนแล้วครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปวอฟบวกครับคู่ที่2ครับลีกเอิงฝรั่งเศสเอเจโอแซเจอกับแซงเอเตียนในเวลา 2:45 นาทีแซงเอเตียนทีมเยือนวันนี้ฟอร์มก็ไม่ค่อยจะดีครับสภาพทีมก็ไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่น่าจะเป็นโอกาสของ AJ โอแซครับที่จะคว้าชัยไปได้ในเกมวันนี้ครับ3แต้มน่าจะเป็นของเจ้าบ้านครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป AJ โอแซครับคู่ที่3ครับจูเบลลีกเบลเยียมแซงทรูดองเจอกับรอยัลอันเวิร์ปในเวลา 2:45 นาทีผลงานช่วงหลังของรอยัลอันเวิร์ปนั้นดูดีกว่าเยอะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมา5นัดต่อเนื่องแล้ววันนี้มาเยือนแซงทรูดองที่สถานการณ์ดูไม่ค่อยจะสู้ดีนักครับไม่ชนะใครในบ้านมา5นัดต่อเนื่องแล้วผมมองว่ารอยัลอันเวิร์ปนั้นดูดีเกินกว่าที่จะกลับบ้านไปมือเปล่าครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปรอยัลอันเวิร์ปครับคู่ที่4ครับ EFL League 2 Newport County เจอกับสวินดอนทาวน์ในเวลา 2:45 นาทีครับสวินดอนทาวน์ฟอร์มเกมเยือนไม่น่าวางใจสักเท่าไหร่ครับถ้าจะคาดหวังว่าพวกเขาจะบุกมาเอาชนะนิวพอร์ตเคาน์ตี้ไปได้ง่ายๆผมว่าก็น่าจะยากอยู่ครับนิวพอร์ตเคาน์ตี้เองก็หลังชนฝาแล้วนะฮะไม่น่าจะแพ้ง่ายๆครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปนิวพอร์ตเคาน์ตี้ครับมาถึงคู่ที่5ครับซึ่งเป็นคู่เด็ดประจำวันนี้ครับในรายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับโตริโนเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของไกยรีในเวลา 2:45 นาทีครับคู่นี้เราก็มีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับกับการทายสกอร์ครับว่าโตริโนเจอกับไกยรีในวันนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับวิธีการร่วมสนุกง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่พิมพ์คำตอบลงไปในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมแคปรูปคำตอบแล้วก็ส่งไปในกลุ่มอีกทีเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก่อนที่บอลคู่นี้จะเริ่มเตะหรือว่าก่อน 2:45 นาทีครับทางเข้ากลุ่มเพื่อส่งการบ้านข้อนี้ผมปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วนะครับแล้วสำหรับทิศทางรวมไปถึงโจทย์ที่จะไปในคู่นี้เดี๋ยวผมส่งให้อีกทีก่อน2ทุ่มเหมือนเดิมครับเฉพาะทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเท่านั้นครับแล้วเจอกันในกลุ่มครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มเดียวกันผมก็ปักหมุดทางเข้ากลุ่มไว้ให้ข้างล่างนี้แล้วหวังว่าจะได้พบกับทุกๆท่านในกลุ่มนะครับคู่ที่6ครับลาลิกาสเปนลาสพามัสเจอกับโอซาซูน่าในเวลา 3:00 ลาสพามัสนั้นแพ้ติดต่อกันมา3นัดแล้วนะครับโดนยิงรวมไปทั้งหมด10ประตูด้วยกันไม่น่าจะส่งผลดีต่อสภาพจิตใจและความมั่นใจของทีมเลยนะครับแต่วันนี้ดาวยิงตัวเก่งก็มาติดโทษแบนไปอีก1คนน่าจะส่งผลกระทบต่อเกมรุกในวันนี้แน่ๆเลยครับผมเลยมองว่าโอกาสที่โอซาซูน่านั้นจะบุกมาแบ่งแต้มออกไปในวันนี้ได้มีค่อนข้างสูงครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปโอซาซูน่าครับคู่ที่7ครับ EFL Championship Sheffield United เจอกับ Hull City ในเวลา 3:00 ผมว่า Sheffield United ชนะแน่นอนครับแต่ว่าไม่น่าข้ามโจทย์ที่ได้มาครับอย่าลืมว่า Hull City เนี่ยพวกเขาช่วงหลังนี่ก็สู้สุดใจนะครับแล้วก็เจ้าเดือดกับ Leeds United มาด้วย3-3เมื่อ3นัดก่อนหน้านี้นะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป Hull City ครับคู่ที่8ครับพรีเมียร์ลาลิก้าอาโรกาเจอกับโมเรเรนเซ่ในเวลา ตี 35 นาทีครับถ้าให้เลือกผมขอเลือกเชียร์เจ้าบ้านดีกว่าครับอย่างน้อยก็มีชัยชนะให้เราได้เห็นอยู่บ้างครับประกอบกับทางฝั่งของโมเรเรนเซ่เนี่ยออกไปเยือน6นัดที่ผ่านมาไม่ชนะใครแล้วก็แพ้มาไปถึง5นัดด้วยกันครับโอกาสที่จะกลับบ้านไปมือเปล่าค่อนข้างสูงครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปอาโรก้าครับและนี่คือทั้งหมด8คู่ประจำวันนี้ครับยังไงก็ลองเอาไปประกอบการตัดสินใจของทุกๆท่านดูอีกทีนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบในค่ำคืนนี้ครับถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ก็รบกวนเวลาสักครู่เดียวครับช่วยกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆรวมไปถึงการวิเคราะห์ด้วยกันไปแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ